สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุวรรณภูมิโชว์ค่ะ ในวันนี้นะคะ ดิฉันได้มีโอกาสมายืนอยู่ที่ทำเนียบท่านทูต ท่านเอกอัครราชทูตท่านสุจิตรา หิรัญพฤกษ์นะคะ เป็นครั้งที่สอง ค่ะ ในวันนี้นะคะ เนื่องจากที่ว่าท่านได้ครบวาระ ในการทำราชการปฏิบัติหน้าที่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วนะคะ ซึ่งก็จะต้องกลับไปที่ประเทศไทย แล้วก็ในวันนี้นะคะได้มีการ จัดงานอำลาท่านทูตกันณที่นี้ค่ะ
วันนี้ดิฉันก็รู้สึกปลื้มใจมากที่ ได้เห็นพวกเราคนไทยนักศึกษาและก็ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของสถานทูตได้ร่วมมือร่วมใจกันมา จัดงานเลี้ยงส่ง ในวันนี้ ก็อยากจะเรียนให้ทราบนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่อยากจะไปหรอกเพราะว่า ยังรู้สึกสนุกกับการทำงานที่นี่แล้วก็ มีความประทับใจกับคนที่ได้ร่วมงานกันมาไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ในสถานทูตแล้วก็คนไทยนักศึกษาไทยที่นี่นะคะเป็นอันมาก แต่ว่าบังเอิญว่าเราก็ถึงเวลาที่ต้องจะเกษียณราชการ ก็จำเป็นจะต้องไปไม่เหมือนกับเวลาที่เราย้ายไปอยู่ประเทศอื่นนะคะคืออันนี้ก็คือการสิ้นสุดของ การปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็น ข้าราชการหรือว่าเป็นข้า ในราชการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดิฉันก็ต้องเรียนว่ามาอยู่ที่นี่ได้2 ปีครึ่งก็ ตอนแรกเนี่ยไม่ได้อยากจะมาเท่าไหร่นะเพราะว่า นึกว่าฮอลแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่เงียบๆนะ เงียบเกินไปในชีวิตนี่ก็มักจะทำงานในประเทศที่ต้อง อาศัยความพยายามแล้วก็มี ภารกิจเยอะนะคะก็นึกว่า ถ้ามาจบชีวิตราชการที่ฮอลแลนด์เนี่ยจะทำให้เงียบเกินไป ชีวิตอาจจะไม่ได้ เรียกว่าไม่สนุกสนานอย่างที่เคยเป็นมาในหลายๆโพสต์มานะคะ แต่ว่าเมื่อมันได้มาอยู่ที่ประเทศนี้แล้วเนี่ยถึงได้เห็นว่าจริงๆต้องขอบคุณกระทรวงที่ส่งมาให้เกษียณอายุที่นี่นะเพราะว่า ได้มาสัมผัสกับอะไรหลายๆอย่างที่มากกว่าที่เคยสัมผัสมาในประเทศอื่นนะคะถึงแม้ว่าในประเทศอื่นเนี่ยจะได้มีโอกาสได้เจอคนไทยบ้าง อย่างในออสเตรเลียก็มีโอกาสได้ทำงานกับคนไทยเยอะ แต่เมื่อมาอยู่ที่นี่นะรู้สึกว่า ความร่วมมือหรือความเรียกว่า ความใกล้ชิดกับคนไทยเนี่ย ก็เป็นส่วนที่สำคัญมากกับ ต่อการ ปฏิบัติหน้าที่ที่นี่แล้วก็ทำให้ การปฏิบัติงานในประเทศนี้เนี่ยมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยคนไทยที่นี่ก็ยังมีความรัก และก็ ความปรารถนาดีต่อประเทศไทย ดังจะเห็นได้จากการที่เมื่อสถานทูตมีโครงการทำเทศกาลไทยเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมา เป็นครั้งแรกเราก็ตัดสินใจว่าต้อง ร่วมมือกับคนไทยที่นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการร้านอาหารไทย แล้วก็กิจการของคนไทยอื่นๆก็ได้รับการตอบสนองที่ดีมากนะคะเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่มาก ในความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างสถานทูตกับคนสิ่งที่ สถานทูตดำเนินมาแล้วในส่วนที่เกี่ยวกับคนไทยนะคะท่านอัครราชทูตที่ปรึกษาไกรรวีก็จะเป็นแรงสำคัญเป็นตัวเชื่อมสำคัญ สำหรับการ กิจกรรมต่างๆที่จะมีต่อในปีหน้าและปีต่อๆไปนะคะ พูดถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าพูดมานานนะแต่ว่าก็อยากจะพูดในจากใจจริงว่าดิฉัน ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ ให้ความร่วมมือแล้วก็ที่ทำงานด้วยกันด้วยใจนะคะแต่เพราะว่าเราก็ไม่ได้เคยมี การ เรียกว่าทุกอย่างมันทำได้ขึ้นด้วยใจทั้งนั้นนะคะก็อยากจะขอบคุณแล้วก็ ขอให้ทุกคนทำต่อไปนะคะเราทำเพื่อ คนไทยด้วยกันเองแล้วก็ ทำเพื่อให้ชีวิตของทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่ต้องอยู่กันต่อไปเนี่ยเป็นชีวิตที่ดีและมีความสุขเพราะว่าเรายังมีการสานสายสัมพันธ์กับประเทศหรือว่า ประเทศของเรา อยู่ไม่ว่าเราจะอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ก็ตามนะคะ
ทีนี้อย่างที่ท่านทูตได้เรียนเอาไว้นะครับว่านักเรียนไทยคนไทยมีบทบาทสำคัญนะครับงานแสดงมุทิตาจิตวันนี้ผมขอเล่าความเป็นมาเริ่มมาจากสมาคมนักเรียนไทยได้ติดต่อมาที่ผมอยากจะจัดงานเมื่อเดือนเมษายนรดน้ำดำหัวท่านทูตเนื่องจากท่านทูตมีจะเกษียณแต่ภารกิจท่านเยอะท่านบอกขอเลื่อนไปใกล้ๆเกษียณแล้วแต่หลังจากนั้นก็มีคนไทย อัมสเตอร์ดัมตามต่างเมืองและสมาคมต่างๆติดต่อมาขอจัดงานนี้นะครับจึงได้เกิดวันนี้ขึ้นนะครับ งั้นท่านแรกขอเชิญตัวแทนสมาคมนักเรียนไทยครับ กล่าว อวยพรท่านทูตและ มอบของขวัญครับ ใครครับจะกล่าว เชิญครับ
ค่ะ กราบเรียนพณท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮกดิฉันนางสาวสาวลักษณ์สุวรรณวงศ์ประธานสมาคมนักเรียนไทยในราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ในฐานะตัวแทนของนักเรียนไทยในราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์นะคะใคร่ถือโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ในการจัดงานเพื่อแสดงมุทิตาจิตของพวกเราชาวไทยและนักเรียนไทยทุกคนที่มีต่อพณท่านเอกอัครราชทูตสุจิตราหิรัญพฤกษ์ในวาระที่พณท่านจะเกษียณอายุราชการ ในวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2551 นี้เพื่อกล่าวคำอวยพรและคำอำลาจาก ด้วยรักจากใจจริงของพวกเรานักเรียนไทยในราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์นะคะ เนื่องจากตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นับตั้งแต่ที่พณท่านเอกอัครราชทูตได้มาประจำอยู่ที่นี่พณท่านได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของนักเรียน โดยผ่านทางสมาคมนักเรียนไทยในราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์มาโดยตลอด รวมทั้งให้โอกาสทางสมาคมและน้องๆ พี่ๆ ทุกคนได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ทางสถานทูตได้จัดขึ้น เป็นต้นว่างาน Thailand Grand Festival นะคะ ที่ประสบความสำเร็จมาโดยตลอดทั้ง 3 ปีที่ผ่านมา จากนี้พวกเราขอให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จงดลบันดาลอวยพรชัยแด่พณท่านเอกอัครราชทูตสุจิตราหิรัญพฤกษ์อันเป็นที่รักยิ่งของพวกเรา และขอให้พณท่านจงมีแต่ความสุข สมดังจิตคิดมุ่งหมายนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และเป็นหลักชัยให้กับพวกเราตลอดไปค่ะ ดิฉันนางสาวสวรักษ์สุวรรณวงศ์ขอปิดท้ายด้วยการอ่านบทกลอนนี้ให้แด่พณท่าน พรพระพรหมจากฟ้าโปรยปลาย สุขสะพรั่งโศกมลายทั่วท่วน เรื่องรื่นชื่นใจกาย ดังมุ่งหมายเอ่ย ร้ายรักจากไกลดีล้วน ยิ่งแย้ม ยินดี บทประพันธ์โดยน้องแอร์ธานีรัตน์จันทุทศรีค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
กล่าวสั้นๆขอบคุณเพราะว่า เราได้ร่วมงานกับท่านมาเป็นระยะ2 ปีกว่า ซึ่งมีความประทับใจมาตลอดนะครับ โดยเฉพาะโครงการ เปิดสอนเรียน ภาษาไทยให้กับเด็กๆที่เติบโตที่นี่เพื่อจะได้รู้วัฒนธรรมไทยภาษาไทยเป็นสื่อให้กับ ความเข้าใจระหว่างประเทศไทยกับประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ และโครงการเปิด การอบรมครูที่จะไปสอนให้กับภาษาไทยให้กับคนไทยในต่างแดนนะครับ พร้อมทั้งโครงการต่างๆ อาทิเช่นเคาะระฆังฟังปัญหาให้ข้อมูลต่างๆนะครับ ซึ่งสมาคมสยามมีความลึกซึ้งในจุดนี้และก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านจากไป แต่ ยังอยู่ในหัวใจของเราตลอดไปนะครับ ขอคุณโสภาลินนะครับท่านรองประธานนะครับ มามอบของขวัญให้กับท่านทูตนะครับ
มีชุมชนไทยท่านหนึ่งคนไทยคนหนึ่งจากรอตเตอร์ดัมนะครับ คุณแอนนาที่เป็นศิลปินสมัครเล่นนะครับ ได้วาดภาพ ดอกไม้คือดอกทานตะวัน และอยากจะมอบเป็นของขวัญให้ท่านทูตเป็นการส่วนตัวเชิญเลยครับ
โชว์รูปช้าๆฮะช้าๆครับ ช้าๆ
Yeah.